กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยในฐานะ ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับกับผมขอ อนุญาต ที่จะอ่านญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข สาม นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ห้า นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หก นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โดยมี พฤติกรรมพิธีการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความรู้ความสามารถที่จะ บริหารราชการของกระทรวงแรงงาน ทำให้ผู้ใช้แรงงานได้รับ ผลกระทบทั้งระบบ จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายกระทำการอันเป็นการขัดแห่งผลประโยชน์ ส่อว่าจงใจและมีผลประโยชน์ซับซ้อน ปล่อยปละละเลยให้แรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดปกติปะปนอยู่ในระบบแรงงาน และเกิดการแสวงหาประโยชน์จากแรงงานผิดกฎหมายดังกล่าว จนเป็นเหตุให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆไม่มีมาตรการรองรับผลกระทบของผู้ใช้แรงงาน และโรงงานจากมาตรการของรัฐในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค จน ผู้ใช้แรงงานต้องตกงานเป็นจำนวนมากและใช้ชีวิตตามยถากรรม นักศึกษาจบใหม่ก็ไม่มีงานทำซึ่งเป็นอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ภาคการผลิต ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างรุนแรง และยังบกพร่องผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่จะปล่อยที่ปล่อยปละละเลย ให้เกิดคลัสเตอร์การติดเชื้อใหม่ในโรงงานรายวันโดยไม่มีมาตรการป้องกัน อย่างมีประสิทธิภาพ ความล้มเหลวของการบริหารงานของนายสุชาติชมกลิ่น ได้สร้างความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างมาก หากให้ดำรงตำแหน่งต่อไป จะสร้างความเสียหายอีกเป็นทวีคูณ